สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำสายคล้องแมสนะคะ สายคล้องแมส ก็จะมีไหมตัวนี้ ไหมตัวนี้ เส้นเท่าอีเกิลนะคะ เป็นไหมพรมสี่พาย เส้นเท่าอีเกิลนะคะ แล้วตัวก้ามปูจะใช้ตัวนี้แทนนะคะ เป็นเข็มกลัด เข็มกลัดที่เรารีมาร์กจุดที่เราถักนะคะ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะได้มาเยอะเนาะ เวลาที่เราซื้อไหมก็ร้านค้าจะแถมให้เยอะมาก แล้วก็เราจะใช้ประโยชน์จริงๆแค่ตัวสองตัวเนาะ แล้วคราวนี้มันเหลือเยอะก็เลยเอาอันนี้มาปรับใช้นะคะ ปรับใช้แทนก้ามปูนะคะ จะได้เอาของที่เหลือใช้นะคะ มาใช้ประโยชน์นะคะ ที่ถักก็จะง่ายๆนะคะ ไหมนะคะ เส้นเท่าอีเกิลนะคะ เส้นเท่าอีเกิล สี่พายเท่าอีเกิล เพราะว่าถ้าเป็นอย่างวีนัสอย่างเงี้ย สี่พายเขาก็จะเส้นเล็กนิดนึง เส้นเล็กกว่าอีเกิลนะคะ เข็มใช้ สองจุดศูนย์ นะคะ ถักโซ่ ถักโซ่นะคะ ถักโซ่ก็จับตัวนี้มาตัวเข็มกัดมา ควักไหมเข้าไปนะคะ อ่า ปักเข็มเข้าไป แล้วก็ควักไหมเข้ามา แล้วเราก็ X ก่อน พอ X เราเก็บหางไหมนะคะ ไว้แบบนี้ ดึงให้ตึงแล้วเราก็ถักโซ่ แบบนี้นะคะ เก็บไหม เหมือนเราเอาไหมไปไขว้หางไหมไปไขว้ ไขว้กันไว้ แล้วเราก็ควัก ควักไหมเข้ามาถักโซ่นะคะ แบบนี้ เก็บหางได้นะคะ แบบนี้ ดึงให้ตึงนะคะ ก็จะได้เก็บแค่นี้ก็ประมาณนี้ก็พอนะคะ ไม่น่าหลุดแล้วเนาะ แล้วก็ถักโซ่นะคะ ถักโซ่ไปเรื่อยๆความยาวของโซ่นะคะ ครูใช้ความยาวที่สองฟุตนะคะ ยี่สิบสี่นิ้ว ก็วัดและได้ความยาวที่ ต้องการแล้ว คราวนี้ก็ เอาเข็มกลัดมานะคะ ควักเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ X X เสร็จ ปิดด้วยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็จบงานด้วยโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ตัดไหมออก อันนี้เราจะเก็บไหมไว้ในโซ่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง ค่อยๆนะคะ เก็บมาแบบนี้แล้วเราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง ที่ค่อยๆ เพราะว่า ตัวโซ่มัน เหมือนตอนที่เราปักเข็มลงไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดึงตัวเนี้ย มันยานเขาเรียกว่าอะไรนะ ยานย้วยออกมาเยอะ ฉะนั้นต้องค่อยๆนิดนึง เพราะเดี๋ยวมันย้วยออกมาเยอะ มันก็งานมันก็ดูไม่ค่อยสวยเนาะ เนี่ย แต่คราวเนี้ย ครูมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันอยู่ไกล อยู่ไกลจริงๆ เออ ค่อยๆเก็บเข้ามา อึ๊บ เราก็ตัดออก ใช้ตัวนี้ ใช้กาวนะคะ แต้ม อันนี้ก็ไม่หลุดแล้ว พอมาอีกด้านหนึ่ง เหมือนกันนะคะ ตัดออก ตัดให้ชิดๆเลย แล้วก็เอากาวแต้มๆ นี่นะคะ โอเค